หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรานอนไม่หลับนะคะ หรือว่าผวาตื่นตลอดเวลาเนี่ยเป็นเพราะว่าบางทีเนี่ย หลาย ๆ ท่านเนี่ยนะมีข้อมูลนะมีสิ่งที่ต้องทำนะเยอะแยะมากมาย อยู่ในหัวแล้วก็ไม่จดมันออกมานะคะแป้มชวนนะเรื่องของทักษะการจดนะคะ to do list เนี่ยเป็นทักษะสำคัญมาก ๆ ที่นะคะนอกจากจะไม่ทำให้เราหลุดลืมแล้วเนี่ยมันจะช่วยนะคะเหมือนเป็น second brain นะคะช่วยให้นะคะสมองของเราเนี่ยมันมีพื้นที่ในการคิดนะคะโล่งและลื่นไหล ดังนั้นเนี่ยทักษะในการจด to do list เนี่ยสำคัญมาก ๆ และแป้มจะบอกว่าชวนสำรวจตัวเองนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเราอะจดนะ แล้วเราหลงหลงลืมลืมหรือเปล่าไม่รู้ว่าที่จดหายไปไหนเนอะนะเราอาจจะลองดูว่าบางครั้งเนี่ยการจดในกระดาษอาจจะไม่ work กับเราในโลกปัจจุบันอีกต่อไปเนอะชวนนะคะเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันเนอะหรือใช้มือถือนะคะ จด to do list เนี่ยนะจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะ สามารถบริหารจัดการ productivity แล้วก็จัดการชีวิตได้ดีขึ้น ตัวแป้มเนี่ยแป้มชอบใช้แอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อ Microsoft To Do เนอะแต่แป้มจะบอกว่ามันมีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายที่จะช่วยนะคะให้เราจด to do list แล้วก็จัดการเนี่ยนะคะเหมือนเอาสิ่งในหัวเนี่ยออกมาเป็น second brain ได้ และจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะจัดการชีวิตได้ดีขึ้นนะคะเหมือนเป็นเครื่องมือผ่อนแรงที่มีประสิทธิภาพมากๆเลย แล้วก็ช่วยให้เรานะคะ นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยค่ะ